วันนี้มาหน้าสดเลย สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วกับเจ๊เป็ก Pekky the Angel แล้วสำหรับวันนี้คือไม่ได้ทำวิดีโอมานานมาก รู้สึกว่าเขิน คือไปวุ่นวายอยู่กับเรื่องของการสอนแต่งหน้านะ ใครที่สนใจนะคะ ไปดูได้ใน Facebook Page นะคะ มีการแอบ tie-in การขายคอร์สแต่งหน้าเบาๆ วันนี้เราจะมาลองของถูกและดีในเซเว่นกันนะ บอกแล้วโพสต์ไปแล้วนะคะ ก็คือตัวนี้นี่เองนะ อันนี้เลยมันคือแปรงสำหรับลงรองพื้นหลายๆคนถามว่าเฮ้ยพี่แปรงสีฟันหรือเปล่าไม่ใช่ อันนี้มันไม่ใช่แปรงสีฟันนะ มันเป็นแปรงสำหรับลงรองพื้นนะคะ ที่เขาฮิตๆกัน ซึ่งตัวเนี้ยเซเว่นทำของตัวเองออกมานะคะ ในยี่ห้อของเซเว่นเลยนะ ตัวนี้ซื้อมา เจ็ดสิบเก้า บาท เดี๋ยวเราจะมาแกะลองพร้อมกันเลยว่ามันมีขนเป็นยังไงแล้วมันใช้ได้โอเคไหมไอ้แปรง เจ็ดสิบเก้า บาทเนี่ย อ่ะเรามาอ่านกันก่อน เขาบอกว่าแปรงนี้ขายเฉพาะ เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ ยี่ห้อ joyous นะคะ อันนี้ใช้แต่งหน้าผลิตจากประเทศจีนนะคะ คำแนะนำทำความสะอาดหลังการใช้งานนะคะ โอเค เปิดออกมาเลยด้านในเป็นอย่างไร แกะออกมาอ่าฮะ เหมือนแปรงสีฟันเบาๆนะจ๊ะ ไซส์ก็ประมาณนี้นะ รู้สึกว่าขนมันก็นุ่มดีนะ ไม่สากไม่บาดหน้า อันนี้เรามาลองกันก่อนก่อนที่จะมีรองพื้น เออ มันก็โอเคนะ เพราะว่าบางยี่ห้อที่เห็นขายตามตลาดนัดหรือว่าตามแบบร้านเล็กๆอย่างเงี้ยที่แบบเอาจากจีนเข้ามาขายส่วนใหญ่มันจะแบบว่าบางทีมาลองแล้วแบบขนมันจะบาดหน้า อย่างนั้นมันจะทำให้เกิดสิวได้ง่ายนะคะ เพราะว่ามันระคายเคืองผิว อันนี้แบบเออมันก็นิ่มดี รองพื้นของศรีจันทร์ซึ่งบอกเลยว่าตัวเนี้ยเจ๊ใช้ในชีวิตประจำวันนะจ๊ะรองพื้นของศรีจันทร์เพราะว่ามันให้ความแบบเรียกว่าอะไรอะผิวมันมีความเป็นผิวอยู่อะมันไม่แบบโบกมากหนามาก แล้วในขณะที่สีของมันอะก็เป็นสีที่แบบออกสีผิวคนไทยอะไรเงี้ยโทนเหลืองไม่ออกโทนชมพูก่อนใช้เขย่าก่อนนะอ่ะเดี๋ยวจะมาลองกันนะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวขอใช้กระจกไปด้วยนะ เออเอากระจกหักอีกอ่ะเดี๋ยวเราจะลงรองพื้นนะคะ ตามจุดก่อนนะ ตื้ออ่ะเอารองพื้นบีบออกมาแบบนี้ แล้วก็ ทาลงไป ข้างนี้เราจะทารองพื้นแล้วเกลี่ยนะคะ ส่วนอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวจะใช้แปรงลงรองพื้นดูซิว่ามันกินรองพื้นมากน้อยแค่ไหนนะ เราจะเริ่มเกลี่ยแล้วนะ
Alarms go off when I enter the building.
ขอดูกระจกไปด้วย มันโอเคนะ มันนิ่มนะ ใช้ได้เลย คือแบบ เจ็ดสิบเก้า บาท นี่ทำการเกลี่ยรองพื้น คือหน้าเนี่ยตอนนี้สิวเพียบเลยเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะแบบบอกแล้วว่าชีวิต BLOGGER เนี่ยไม่ใช่ว่ามีแต่ด้านดีนะ
Alarms go off when I enter the building.
คือไปลองผลิตภัณฑ์มาแล้วแบบว่า แพ้จ้ะสิวเพียบเลยเห็นปะมีสิวเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือขึ้นมาหนักมาก คือแพ้ผลิตภัณฑ์ ไม่บอกแล้วกันนะว่าผลิตภัณฑ์อะไรแต่แพ้หนักมากก็เลยแบบเออโอเคไม่รีวิวแล้วกัน เออ นี่เนียนอยู่ ดีอะเจ็ดสิบเก้าบาทโอเคนะเนียนไหม เนียนนะแล้วก็แบบอ่ะเดี๋ยวเราลงมาลองลองลองแบบว่าใส่ในนี้เลยดูดิว่ามันจะกินรองพื้นไหมนะอ่ะ หยดเลยจ้าเขาหยดกันแบบนี้ปะเวลาเขาใช้เขาทำยังไงกันปะ <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้เลยดิเฮ้ยเดี๋ยวเออป่านนี้แหละ ด้านนี้ เฮ้ยมันมันดีอ่ะคือมันไม่กินรองพื้นเลยอ่ะ คือบางยี่ห้ออ่ะเขาบอกว่าเวลาใช้พวกแปรงอย่างเงี้ยบางยี่ห้อพอแบบใช้แล้วมันแบบหายแวบหายแวบคือถ้าขนมันเขาเรียกว่าอะไรขนมันอ่ะมันอยู่ที่ขนขนตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าขนมันอ่ะ ไม่ไม่แน่นพอใช่ป่ะพอใส่ไปมันก็จะหายลงไปในพวกรูขนอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะแบบ กินรองพื้นแต่ตัวนี้เนี่ยมันไม่กินนะเว้ย มันโอเคนะเว้ยแกความดูดของมันมันก็มีบ้างอะไรบ้างแต่มันก็แบบเฮ้ยมันก็โอเคนะหยดลงไปแล้วมันก็ยังอยู่อยู่บนนี้นะมันก็ไม่ได้แบบหายแวบเข้าไปในแปรง เอากระจกบังอ่ะ ไอ
เฮ้ยมันดีนะเฮ้ยชอบเดี๋ยวจะติดกระเป๋าไว้เลย ตื้อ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 แค่นี้ก็คือสามารถลงรองพื้นได้หมดหน้าแล้ว ไม่ได้ใช้แบบเยอะเวอร์วัง แล้วก็รองพื้นศรีจันทร์เนี่ยนะ จะบอกว่ามันเป็นเนื้อมันจะเป็นค่อนข้างเป็นน้ำๆหน่อยนะจ๊ะ ก็มันก็โอเค ถ้าเกิดว่าเนื้อน้ำแล้วยังหยดลงบนแปรงแล้วมันแบบไม่ได้หายแวบไปเนี่ยก็ถือว่ามันโอเค เพราะปกติถ้าเนื้อครีมมันก็จะอยู่บนแปรงอยู่แล้วนึกออกไหม
เห็นปะ เฮ้ย
Lights go off when I enter the building.
โอเค ง่ายๆแล้วสั้นๆได้ข้อสรุปแล้วสำหรับเอ่อแปรงลงรองพื้นของ เซเว่นอีเลฟเว่น เจ็ดสิบเก้า บาทคือใช้วันนี้ครั้งแรกพร้อมกันที่ได้ดูและถ่ายคลิปตอนนี้เจ๊ให้ความเห็นว่าไปเลยค่ะพุ่งไปซื้อเลยค่ะมันโอเคโอเคสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็แค่นี้สั้นๆเราง่ายๆนะคะมารีวิวกันแปรงรองพื้นของ เซเว่นอีเลฟเว่น อันนี้นะคะเจ็ดสิบเก้า บาทถือว่าดีคุ้มค่าใช้ได้ไม่บาดหน้านะจ๊ะโอเคมาแค่นี้แหละจะได้ให้ดูนะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ